Nej, det är fel.
Oj!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราแวะมาเก็บขยุหวันเนาะ เก็บเห็ดผึ้งนะคะ นี่ลุงเก็บแล้ว นี่ได้ดอกหนึ่งนะคะ วันนี้เลิกงานเนาะ ก็เลยพาลุงมานะคะ แล้วก็ทางนี้ก็มี มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่สามดอกเลย
โอ้ย โอ้ย
สามดอกเลย อันนี้ให้ลุงแกตัดให้เนาะ นี่กำลังกินเลย สามดอกสวยงาม ลุงเขาก็ตัดขาแบบตัดแบบไม่เอี่ยมนะ วันนี้เรารีบนะคะ รีบเข้ามาเนาะ จ้า ตอนแรกคิดว่าป่านี้จะไม่มีซะแล้วนะคะ นี่มาแล้วมานี่นี่นี่อีกอันหนึ่ง โซ นี่ก็ตรงนี้ ดอกเตี้ยๆ ป้อมๆ อุ้ย โอ้ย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  ปุ้มปุ้ย Mycket ปุ้มปุ้ย
Ja,
Vi kan åka till det väg. เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในป่านะคะ
Ja, den här var ingen fin. Nej.
บางทีมันก็เสียแล้วเนาะ แล้วก็เราเข้าป่าไปเลย Denna väg.
Vi åker denna väg.
Ja. Den, titta! อีกแล้วนี่ไง นี่ไง Två, två.
Oj, oj, oj.
Jättefin. En och den.
Ja. Nej, den var ingen fin.
ไหนนั่นน่ะไม่เอา เราเอาแต่ดอกดีๆไปเนาะ นี่ไง นี่พอดีเลยได้ฟักทองมาก็จะเอาไปแกงนะคะ ก็จะเอาไปแกง ตะกร้าก็ไม่ได้ใส่รถมา เอาก็แต่กระแป๋งมานะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้า นี่เจอแล้วอีกสองดอก โอ้ Jättemycket. Den där.
Ja.
Han är som stor.
Oj.
โอ้ย ตัวทากตัวใหญ่มาก เออ ไป
Ja, han äter lite på den.
อ๋อ อันที่มันเสียแล้วก็ตัดทิ้ง นะคะ
Den var lite dålig där.
อ๋อ
Den var fin.
โอ้ย แล้วก็มุดเข้าป่ามาเลยนะคะ นี่เราเจออีก นี่ดอกหนึ่ง นี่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  แต่มันไม่สวยแล้วอะ Det är just en Titta!
Oj!
เห็ดดำมาแล้วพี่น้อง
Oh,
เห็ดดำมาแล้ว เห็ดดำมาแล้ว นี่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  ขึ้นเป็นแพเลย อุ้ย det är jättemycket. โธ่
Ja.
เยอะมาก
Var?
เยอะมาก เจสเจส แต่ Det jättemycket det.
Nej, jag ser.
สีเด้ลุงมองไม่เห็นนะโอ้ย akta ลุงเหยียบเห็ดหมดแล้ว นี่ดอกหนึ่งนะคะ ลุงเดินข้าม
Jaha.
อ๋อ Det är jättefin สวยมาก นี่โอ้ที่รัก titta jättemycket
Mm.
ไปคุณฟังให้ลุงเดินนำหน้าเนี่ย ลุงเหยียบเห็ดนะคะ เก็บเห็ด เก็บเห็ด นี่เราเข้าป่ามาเนี่ย เรามาสำรวจอู้ที่รัก det jättemycket det är kantarell.
Ja.
Titta överallt.
Jag ser ingenting.
Överallt. Du går försiktigt. บอกให้ลุงเดินเดินดีๆนะคะมิฉะนั้นก็จะเหยียบเห็ดเราหมดเลย เห็ดเรามันก็จะตายนะคะ
Ja, där var det också.
อ๋อ
Jag såg en här nere.
นี่เห็นไหม นี่มันเริ่มขึ้นแล้วนี่ เต็มเลยเต็มเลยอุ้ยเห็ดเต็มเลย นะคะ ดอกหนึ่งนี่ลุงแกเดินไปเก็บที่อื่นแล้วนะคะ นี่เยอะแฮะสวยเนาะกำลังกินเลยเนี่ยมันกำลังขึ้นเลยนะคะกำลังขึ้นเลย มีดอกเล็กดอกใหญ่ เราต้องเดินค่อยๆเดินนะ เพราะว่าเห็ดดำมันก็ขึ้นแล้วนะคะ แต่มันยังไม่โตเนาะ Vad är det? Det börjar också lite lite när ขยุวัน Har du fått en?
Nej, det var dåligt.
ดอกอันเล็กๆนะคะ โอ้ยลุงจะโยนเห็ดทำไมอ่ะ
Ja, det var, ja.
เออนี่ดอกนี้โอ้ย
Åh, det där var lite angreppen.
อ๋อ Visa lite. Oj, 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 oj.
Det där var en stor.
Ja, det är jättestor.
Här har någon ätit.
Ja. Vi tar bort den. อ๋อ
Mm.
เราก็เลือกเอาแต่ที่มันไม่ โดนเห็นไหมแต่ได้แล้ว
Där är den fin.
เลือกอันที่มันไม่เน่านี่อยู่ข้างในอีกนะคะ Kan du ta den? เดี๋ยวหอลิ้นแล้วสุกมีสองดอกเนาะใกล้ๆกัน
Ja, där har vi en liten.
ดอกเล็กแล้วก็ดอกใหญ่นี่กำลังสวยเลย Titta โอ้ถุง
Ja.
อ๋อ เราก็จะเลือกเอาเฉพาะที่มันไม่เสียนะคะ
Ja, den är lite angripen.
อ๋อ ดอกหนึ่งที่เหลือนิดเดียวเอง มีดอกเล็ก เอาดอกเล็กมาดูหน่อย นี่ ได้
Den är fin.
ยะ ไปมี3ดอกเลย
Den var fin.
อ๋อ สวยดี มีหนอนเราก็ต้องเอาตัดออกนะคะ
Den här var lite.
อ๋อ
Nej då, det ser.
วันนี้ลุงแกชอบเก็บ อุ้ยยศซีดุนเยตฟีน สตูโซบอกอมใด ลุงแกชอบเก็บเห็ดไอ้นี่นะคะ แต่ นู่นไปเราไปดูดอกนั้นกันนะคะ ไปดูดอกนั้นกัน ฮะ จิตตา โอ้ยมีแล้วมีแล้วดิขัดพลกกระดุน นี่ดอกใหญ่แล้วนะคะ เห็ดดำเห็ดดำ อ๋อ มันมาแล้วมันมาแล้ว อีก2 อาทิตย์เก็บได้ ไปค่ะเราไปดูดอกนี้กันดอกนี้กัน แต่ นี่ไงนี่ไง
Den var fin.
อ๋อ
Nej, den har ihålet i
อ๋อ แมลงกินข้างในแล้วล่ะ โอเค
Vi ser den här.
อ๋อ อันนี้ไม่ดีแล้ว
Ja, nej.
เราไม่ได้ดูเนาะเราก็หักเลย
Där är den.
อ๋อย่า มาตามมาตามมา คลิปนี้อาจจะเวียนหัวหน่อยนะคะ อาจจะเวียนหัวหน่อยนะโอ้มี2ดอกเลย นี่ ดอกนี้
Den var fin.
อ๋อ
Oj.
อุ้ย
Ja, där är en inneboende.
หนอน <laughs> ใน
Bort.
Jag är lätt. Där också.
Ja. Och där har du haft en med.
Ja,
Den är uppe. Den är fin.
Det är jättefin. สวยสวย อยาก โอ้ยเห็ดเยอะมาก ดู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 
Lite större.
ดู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  เราต้องรอนะคะ โอ้ยเดี๋ยวเวลานู่น เยอะมากปีนี้
Oj, här var det stort.
ฮะ
Här är en stor.
ลุงบอกว่าตรงนั้นเห็ดใหญ่ เราไปดูเห็ดใหญ่ โอ้ยโอ้ยดิ นี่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  Fan, det är så mycket.
Ja, här är en stor.
โอ้ โอ้ย den, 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 den.
Ja, jag vet. Här också.
Jesus.
Överallt här.
โอ้ยโอ้ย
Och där och här.
โอ้ยโอ้ย
Här är en stor.
ดีสวย นี่นะคะ อันนี้เราก็จะเลือกแต่ดอกใหญ่ ๆ ไปเนาะ เก็บได้แล้ว Ja, så fin.
Ja.
ลุงบอกว่าเห็ดข้างหน้านี้ดอกใหญ่ ตรงไหนล่ะแม่นอนซันโอ้ย มันอยู่ในหลุมเดี๋ยวเงี้ย
Oj!
ดอกใหญ่มาก โอ้ย ดอกใหญ่มาก ๆ ข้างหลังที่รัก titta där. Jättestor.
Ja, jag vet inte om det är en Karl Johan.
Ja, Johan, men de är gammal. Eller? นี่ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ Ja.
Nej, det är ingen Karl Johan.
คายุหวาน Men de är gammal.
Nej. Ja. Jättemånga bor i det.
Ja. Ja. Titta här, titta här. โอ้ ป่านี้เป็นป่าทำเงินของเราเลยนะ เพราะว่าเราเก็บเห็ดจากป่านี้ที่รักเขาไม่เห็ดป่านี้เยอะมาก Sitter fin. Ett, två. หนึ่งดอกสองดอก Denna.
Ja.
Också det.
Ja.
อุ้ยดอกอ้วนๆเลย อ้วนๆเลย So เดี๋ยวบอก อ่ะ อ้วนๆเหลือแค่นิดเดียวเอง ตรงนี้ ตรงนี้มาตรงนี้แต่วันนี้เรารีบเนาะ อุ้ย jättefin.
Ja.
อ๋อ สวยงาม สมบูรณ์ดีจัง Den de gick sönder redan.
Ja. Ja.
<laughs> นี่มันอยู่กันเป็นกระจุกเลย Titta där.
Ja.
ขัดคันตะแลง
Ja.
สู้
Halvt uppätna.
อ๋อ Vi tar som är bara fin bara. เราก็เลือกเอาแต่ที่มันสวยๆเนาะ เออวาลั่นทั่วเต็มไปหมดเลยพี่น้อง เห็ดดำปีนี้ เยอะมาก เยอะมากๆ Titta.
Ja, du har tagit någonting.
Ja.
Ja, där.
อุ้ยแต่också.
Ja, där är en också.
ขยุวันขยุวัน Ja, den är jättegott. Den är inte ขยุวัน men de är så gott.
Jaså?
อร่อยมากนะคะเห็ดอันนี้ Jag har plockat med kompisar i förra året mycket. น่ะลุงไม่เอาเฉยเลย ตรงนู้นตรงนู้น
Ja.
ตรงนู้นตรงนู้นก็ได้
In i nästa skog.
นี่ลุงบอกว่าไม่ไปป่าต่อไปนะ ไม่เข้าป่าอื่นนะเราคิดว่ามันอยู่ข้างในนี้แหละ โอ้ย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 เห็ดดำเต็มไปหมดเลย ต้องรอให้มันโตกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะคะ ต้องรอให้มันโตนิดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมนี่มันกำลังขึ้นดูนี่ดูข้างในนี้นี่ เห็นไหมนี่ ดอกมันอย่างนี้เลย ดีเห็นไหมคะนี่ค่ะเห็นไหมนี่งามงามอันนี้นายยุเข้ามาในป่าที่มันลึกๆเข้ามาอีกนะคะ มันก็จะเจอเนี่ยเห็ดดำเห็นไหม แต่มันยังเก็บไม่ได้นะคะ เพราะว่าดอกมันยังเล็กมากเลยนะคะ ดอกยังเล็กมาก ขึ้นเต็มไปหมดเลย นี่ตามทางนี่ เยอะแยะเลยไม่ได้เห็ดแล้ว Vi ska gå hem va?
Nej, up to you.
ฮะ
Vi kan gå lite till.
กลัวลุงเหนื่อยอ่ะจะ ชวนลุงกลับบ้าน
Kan gå lite till.
ลุงบอกว่าให้ไปอีกหน่อยนึง โอเค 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 ไปอีกนิดนึงก็ได้ เราก็จะมาสำรวจป่านะคะวันนี้ ป่านี้เนี่ยเป็นป่าที่เราเก็บเห็ดไม่รู้จะกี่รอบอะมันก็ไม่หมดป่านะ มันมีไปเรื่อยๆป่าสวยงามค่ะ ป่าสวยงาม มาดูดอกนี้กัน นี่ดอกนี้ ดอกนี้ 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 เห็นไหมคะ สวยเลย มีดอกเล็กด้วย มันมีลูกด้วยวะ
Bara bajsa.
Titta, jätteliten นะ
Mhm.
ดอกน้อยๆ
Bebis.
Baby ไหนเป็นดูมายิกซันเดอร์ค่ะ
Ja. Ja.
มันเน่า ให้ลุงพาไป ตอนนี้อากาศเย็นนะคะ ประมาณเกือบๆจะ5 โมงเย็นแล้วเนาะ วันนี้แดดดีไงก็เลยต้องเข้ามาดูว่าเราจะวางแผนเก็บนะคะ อีกกี่วัน อีกกี่สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณ2 สัปดาห์ โตเต็มที่นะคะ2 สัปดาห์โตเต็มที่ ป่าก็สวยงามแบบนี้แหละ ปีนี้เนี่ยต้นไม้มันสูงเนาะ เมื่อปีแรกๆที่มาเนี่ยต้นไม้มันเตี้ย เข้าเดินลำบากเห็นไหมนี่ นี่ 4-5 ดอก มันกำลังขึ้นเลย เราหาดอกที่เราเคยเจอไม่ได้แล้วอะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน มันน่าจะโตแล้วแหละ มันน่าจะโตแล้วที่รัก แม่ดู ถ้ามันมืดเนี่ยเราก็มองไม่เห็นนะคะ มืดมากๆเนี่ยมองไม่เห็นเหมือนกัน เพราะว่าป่าข้างในมันก็มืดอยู่แล้วเนาะ นี่ไง ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
Gå ut mot vägen.
โอเค Vi kan gå tillbaka eller?
Vill du gå tillbaka till skogen?
ไอ้จะบอกที่กอตัน เราจะ
Här hittar jag en.
ฮะ
Hittar en.
โอเค ลุงบอกว่าเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว อุ้ย ย่าอะไร
Mm.
เดี๋ยวนะขยุวันเหรอ
Nej,
Det är inte ขยุ วัน
det är inte sjukt.
Det är heter Ja, det kan äta det gott.
Ja, det är
เขาเรียกอะไรเห็ดมะนาวใช่ไหมนู่น ข้างในนู่นสวยนะ แต่ไม่ชอบกินอ่ะ เราไม่ชอบกิน โซโซโซ ลองเดินออกไปที่ถนนนะคะ เดี๋ยวจะไปดูที่ข้างหน้าถนนโน้นว่ามีไหม ข้างในนี้เรารู้แล้วว่ามีเห็ดดำแน่นอน 1,000,000%นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆให้ดูสภาพป่าเนาะอาจจะเวียนหัวกันหน่อยนะคะต้องขออภัยด้วยเนาะ แต่เห็ดมันเยอะเห็ดที่กินได้แล้วก็กินไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นในเวลาเราเก็บเห็ดนะคะเราก็ต้องดู ข้อมูลศึกษาดูเนาะว่ามันกินได้ไหม ถ้ากินไม่ได้เราก็ไม่ต้องเอาไป แฮเอ็น แฮเอ็น แต่ ทรีฟีล่ะ
Ja. Oj, 4, 5, 6.
โอ้ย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  เยอะมากพี่น้องนี่ ที่ 5-6 ดอกเลยอะดอกใหญ่ด้วย สวยด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุงแกชอบแบบตัดเห็ดผึ้งนะ เนี่ยแมลงก็ไม่กินด้วย Så det var
Men det är bara locket till den.
อ๋อ มันฝามัน ลุงแกโยนเห็ด โอ้ย fin Jättefin สวยงาม อวบมากขาใหญ่ ดูดิ โอ้โห jättestor ใหญ่มากเลยข้างหน้านู่น Ja โอ้ย full korg.
Ja.
Där.
Oj!
Den är jättegott.
Ja.
Shit. โอ้ <laughs> Det är tung.
Ja, den är tung.
Ja, det är 100%. Det är 100% jättefin.
Jättefin.
สวยงามนะคะ มันสมบูรณ์เนาะ อ๋อ Två.
Men ska inte de få vara kvar?
Nej, det är snart det är någon som kommer äta. Ja เล็กๆ อย่างนี้แหละ ลุงเอ้ย น่ากินมาก Ja ทำดีวะ ออกมาทางนี้ ออกมาทางนี้ สู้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  Det ja två Nej.
Ja, de ser inte bra ut.
Men jag kan titta det.
Nej.
ไม่อันนี้ไม่สวยแล้วอะ Det fin. Det är fin. นี่
Nej. Se hatten.
อ๋อ ดูดิ เออ ใช่ มันฟอนจริงด้วย ที่รัก titta här. Här. ข้างในนี่ นี่ นี่ ได้ดอกหนึ่ง ได้ดอกหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ไง อ่ะ เอ็นเดอ อ๋อ โอ้ยยุงโยนเห็ดเละหมด
Full korg till
อย่ามันเต็มถังแล้วตอนเนี้ยนี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่รู้ว่ามันอร่อย <laughs> รู้ว่ามันอร่อยเนี่ยกำลังกินเลยนะกำลังกินเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยวันนี้คือใส่กางเกงทำงานมานะคะลุกนั่งลำบากนิดนึงเพราะว่าเลิกงานแล้วก็มาเลยเนาะยูคิดว่าวันนี้คงจะพักไว้แค่นี้นะคะเพราะว่ามันมืดแล้วเนาะเดี๋ยวยุก็จะพาทุกคนนะคะเข้ามาดูเห็ดกันใหม่นะคะน่าจะเป็นวันศุกร์นี่แหละน่าจะเป็นวันศุกร์นะคะวันนี้วันพฤหัสเนาะเสาร์อาทิตย์ยุก็จะพยายามแบบสำรวจไปเรื่อยๆนะคะออกละสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้ติดตามท่านใหม่นะคะหรือว่ายังไม่ได้ติดตามนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ยุกับลุงนะคะก็ต้องลาทุกคนกลับบ้านไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ